สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel XenoXiz นะคะ เอ๊ะ ท่าอะไรแล้ววันนี้นะคะกลับมากับคลิป รีแอคชั่น กันอีกแล้วนะคะ จริงๆก็ใครที่ดูปกคลิปก็น่าจะรู้นะ แต่ว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มา รีแอคชั่น เพลงแต่อย่างใดนะคะ แต่คือตื่นเต้นมากคือ วันนี้เราจะมา รีแอคชั่น เป็น trailer Official นะคะของอนิเมะที่ เออจะเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นภาคต่อ เป็นภาคลูกอะไรสักอย่างเนี้ยแหละนะคะ ของอนิเมะอินุยาฉะนั่นเองนะคะ โดยอนิเมะอินุยาฉะ เราเชื่อว่าใครหลายคนที่ดูอนิเมะต้องรู้จักทุกคนอ่ะ เพราะมันเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะโด่งดัง แล้วก็เก่าด้วยนะ ส่วนหนึ่งคือมันสร้างตั้งแต่มันออกฉายปีประมาณปี สองพันนี่แหละนะ ไม่แน่ใจปีเหมือนกันนะคะ ประมาณ สองพัน แบบ สองพัน ต้นๆเลยอะนะคะเนาะใน trailer นะคะใช้ชื่อนะคะว่า Yashahime นะคะ หรือ Princess Half Demon หรือว่าเจ้าหญิงลูกครึ่งอสูรอะไรประมาณนี้โดยซีโนเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วว่าตัวละครหลักเนี่ยเออมันมีเป็นอะไรใครยังไงบ้าง โดยสองตัวละครแรกนะคะ เป็นแฝดกันเป็นตัวละครหลักเลยนะคะ จะเป็นแฝดผู้หญิงนะคะ เป็นลูกของเซโชมารุกับอีกคนนึงไม่รู้ว่าใครต้องไปรอดูในอนิเมะอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นลูกสาวของอินุยาฉะกับคาโงเมะนั่นเองนะคะก็แบบก็ไปนึกถึงคำพูดของเซโชมารุเนาะที่บอกว่าเออเนี่ยไม่บอกว่ารังเกียจพวกครึ่งปีศาจรังเกียจมนุษย์อะไรมีแต่ก็มีลูกเป็นครึ่งมนุษย์นึกออกว่าก็แบบไอ้ใครนะเป็นแฟนเขาอะไรอย่างงี้นะคะโอเค ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะนะคะ สามสองหนึ่ง
名前は日暮とは。
นี่คือชอบมากตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ
悪いこと言わないから私をすぐに解放した方がいい。
อ่า คือตอนแรกคิดว่าไอ้คนผมขาวๆอะคิดว่าเป็นผู้ชายเว้ยหล่อมาก
仲間が来たらあんたたちただじゃ済まないよ。inuyasha と仲間たちの活躍により
เอ้ย
退治された妖怪
นักบวชจ้า
目の国。
目の
อินุยาชะนี่ไงโผล่มาแล้ว
取るに足らぬ雑魚妖怪。
ไม่แน่ใจว่าจะมีอ่ะ
ただ。
คอนเซ็ปต์
その一部が時代樹の力を得て
เงียบ
戦国時代と現代をつなぐ不思議な空間を作り上げた。
ๆนี่ไงน้องชายนางเอกภาคที่แล้วใช่ปะใช่ใช่ใช่น้องชายลี
そこに吸い込まれた私は双子の妹刹那と離れ離れになって現代へタイムスリップ。カゴメさんゆかりの日暮家の養女になり
ชอบ ลายเส้นแบบเหมือนเดิมเลยอ่ะ
じゅうねんが過ぎた。
ฟังไม่ออกอะนะดูตามภาพแบบ
大丈夫だよ、任せて。
เฮ้ยฉากเนี้ยหล่อมากจริง
姉ちゃん喧嘩強いから。我が名は刹那。
ๆนี่แฝดอีกคนนึง
これ以上語ることの葉はない。
ชื่อเซซึนะใช่เออ
それがお前の死ぬ理由だ。
เซซึนะนะคะ เอฟ ซี
紅を刺した時、
โมโรนะใช่ไหมใช่อ่านว่าอะไรล่ะ
私は国崩しの紅夜叉に変わる。
ลูกของอินุยาฉะนะคะ
赤きうつつに恐れおののけ。
ลักษณะนิสัยก็คล้ายกันด้วยนะแม่นะ
戦国時代に新たなる風、半妖の姫たち見参。
เฮ้ย
運命は次の世代へ託された。
เอ้ย นี่ไงน้องชายน้องชายใครล่ะน้องชาย
くらえ、天空のヤブス
เอ้ย
マ旋風陣。戦国おとぎ草子、半妖の夜叉姫、
โอ้ อยากดูแล้วว่ะ
刹那、今助ける。
เซซึนะฉันช่วยเธอเอง มาตอนไหนล่ะคุณ Coming this October October ตุลาปะมาตุลาแต่ตุลาปีไหนล่ะ เอาละค่ะ เฮ้ยจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่รู้เลยนะว่าเขาจะมาตอนปีไหนเฮ้ยอาจจะมาปีนี้ปีนี้ไงมาปีนี้ใช่ไหม หลังจากที่เราได้ดู trailer ของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าฉันสิตื่นเต้นอ่ะคือ อยากดูแล้วว่าตัวละครที่เขาดีไซน์ก็รู้สึกมีความแบบเป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่กรี๊ดสุดก็คือน้องชายของคนที่ใช้อะไรล่ะที่ใช้กระดูกบินอะเอ้ยลืมชื่อคืออนิเมะเรื่องนี้คือดูแล้วแต่คือลืมชื่อหลายตัวมากขออภัยด้วยนะคะแต่แบบโลนะคะโตมางานดีนะคะขอบคุณอาจารย์นะคะที่วาดให้หล่อขนาดนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนะคะสตูดิโอที่สร้างเรื่องนี้ก็ Sunrise เหมือนเดิมนะคะก็ใครหลายคนก็อาจจะรู้จักในบริษัทที่เอ่ออ่ะกันดั้มอะไรประมาณเนี้ยแหละรู้สึกแบบไม่รู้ดิมันดีใจอ่ะแบบได้เห็นอนิเมะเก่าๆอาจจะเอ่อไม่ถึงกับดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่คือเอามาทำภาคต่อแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบ เหมือนได้ย้อนไปในวัยแบบประมาณว่าเด็กๆหรือเด็กมากๆอะไรเนี่ยเพราะอนิเมะนี้เรื่องนี้นะคะภาคก่อนเนี้ยก็คือนานมากนะคะแล้วคือเนี้ย แบบเป็นสิบปีได้ป่ะเอามาสร้างใหม่นะคะละครสามสาวหลักเลยนะคะคนแรกที่เราเห็นหล่อๆแล้วคิดว่าเป็นผู้ชายกันนั้นนะคะคนแรกก็คือฮิกุราชิโทวะนะคะชอบสไตล์เขามากเลยอ่ะมีแบบว่าเงี่ยงแดงๆนิดนึงตรงนี้ชอบจังนะคะอีกคนนึงนะคะเป็นฝาแฝดนะคะของนางก็คือชื่อเซซึนะนะคะแต่ไม่ใช่ เอฟ ซี เอ แต่อย่างใดนะคะทุกคนอีกคนนะคะเป็นลูกสาวของอินุยาชะแล้วก็คาโงเมะนะคะชื่อว่าโมโรฮะนั่นเองค่ะทุกคนส่วนของลิงก์นะคะตัวอย่างของคลิปนี้นะคะเดี๋ยวซีโนจะแปะไว้ใต้คลิปไว้ให้เนาะนะคะคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะซึ่งส่วนตัวชอบมากๆชอบมากๆนะคะก็อย่าลืมไปดูตามดูตามชมนะคะเนาะก็โอเคจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe channel XenoXiz ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ